เกาะม้านะครับ เหมือนม้าเลย เดี๋ยวจะดำน้ำดูปลากันที่นี่ครับ ว่าจะมีปลาอะไรบ้างที่เกาะม้าครับ
ก็หลังจากมาถึงพื้นแล้วนะครับ ก็ ดูสมาชิกให้ครบนะครับ แล้วก็ว่ายตามครูกันเลยครับ ฟินเขียวๆนั่นคือครู ที่ พากลุ่มของผมดำน้ำในครั้งนี้นะครับ ที่เกาะม้า แนวหินตรงนี้ยังไม่ค่อยมีปะการังอะไรนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นฟองน้ำคกผ่านไป ครับ แล้วก็ตีขาตามครูไปเลยครับ เจ้านี่ก็ปลาผีเสื้อ8ขีดครับหลบไปแล้วครับ น้ำยังพอเห็นอยู่นะครับ ยังใสอยู่นะครับ เราก็ตีขาจาก ตอนนี้น้ำก็ลึกประมาณ10เมตรครับ ตรงนี้ก็เป็นฟองน้ำคก เราก็เห็นกลุ่มปลากลุ่มแรกครับ เป็นกลุ่มปลากระพงครับ สีเหลืองสวยทีเดียวครับ ว่ายแบบตกใจหนีเราอยู่ครับ เป็นกระพง5เส้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็คล้ายๆปลากระรอกครับ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่กลุ่มปลากระรอก มันอยู่ในกลุ่มของปลา ทรายนะครับ ผมก็เข้าใจผิดว่ามันอยู่ในกลุ่มปลากระรอกนะครับ เห็นสีเหลืองแดงๆคล้ายๆกันครับ ไอตัวที่ว่ายไปก็ปลากล้วยหางเหลืองครับ ส่วนมาตรงพื้นทรายนะครับ ปลาสลิดหิน สีน้ำเงินหางเหลืองครับ หรือปลาสลิดหินฟ้าหางเหลืองนั่นเองครับ อยู่กันเป็นกลุ่มเลย แต่ชื่อมันฟ้าหางเหลืองนะครับ ผมว่ามันมีสีน้ำเงินมากกว่า ก็เป็นปลาที่หากินตามพื้น ดินปะการังครับ พื้นหินปะการัง นะครับ สองตัวนี้ก็ใช่ น่ารักมากเลย เป็นปลาโปรดครับ จากนั้นเราก็ได้สโตรบมานะครับ ได้ไฟวิดีโอมาครับ เราก็ลองเปิดครับ เราก็จะเห็นสีจริงมากขึ้นครับ ไอตัวที่ว่ายไปก็เป็นปลากลุ่มปลาทรายนะครับ แล้วก็ปลากระพง เหลือง 5 เส้นนะครับ ปลาเทวรูปก็ว่ายวนมานะครับ พอมีสโตบไฟนี้ก็จะสวยขึ้นนะครับ ปะการังก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ เป็นสีจริงนะครับ เพราะว่าในการดำน้ำนะถ้าเกิดไม่ใช้ไฟครับ สีที่จะโดน ตัดออกตั้งแต่เมตรแรกก็คือสีแดงครับ สีแดง สีส้ม สี เหลืองนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ ที่โดน กรองตัดไปแล้วก็มาสีฟ้านะครับ ดังนั้นการถ่ายภาพใต้น้ำหรือวิดีโอใต้น้ำเนี่ยก็ต้องมี ไฟครับ อย่างเนี้ยผมยืมไฟของโกน้อยมานะครับ คือเจ้าของเรือครับ ก็ครั้งหน้าก็ต้องยืมครับ อันนี้เป็นกล้องของแฟนผมนะครับ ปลาไหลตัวนี้ก็เป็นปลาไหลจุดดำครับ ภาษาอังกฤษก็เนี่ยครับ ขึ้นให้ดูเลยครับ ไอตัวนี้ก็เหมือนจะ ตื่นอยู่นะครับ แต่ความจริงมันหลับอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหากินกลางคืนครับ แล้วดูเวลามันหาวครับ เขี้ยวมันจะอยู่ข้างในนะครับ ต้องระวังครับ แล้วลงมาที่พื้นทรายครับ เจอเจ้าปลาบู่เหลืองครับ ปลาบู่เหลืองนี่ก็คือปลาบู่ กุ้งนั่นเองครับ ที่เรียกปลาบู่เหลืองก็ แน่นอนมันมีสีเหลืองครับ อยู่กับกุ้งครับ พยายามเข้าไปใกล้ๆครับ ก็ตกใจครับ ก็มุดพุดพุด นี่ครับ ไฟก็จะทำให้เห็นสีจริงขึ้นครับ จากนั้นมากล้องน้องอุ้มบ้างครับ ก็จะเห็นเป็น ปลาโนรีคีบยาวครับว่ายอยู่กับกระพงเหลืองครับ เจ้ากระพงเหลืองพวกนี้ก็รวมฝูงเยอะทีเดียวครับที่นี่ เกาะม้านะครับ ไม่ใช่เกาะหมา เกาะม้า จะเป็นหินก้อนใหญ่ๆนะครับ เป็นแนวหินก้อนใหญ่ เกาะม้านี่ก็อยู่ที่ จังหวัดตรังนะครับ เขตตรังกับกระบี่นะครับ ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเป็นของตรังหรือกระบี่ แต่เกาะไหงเขาบอกว่าเป็นของกระบี่นะครับ ก็อยู่หน้าเกาะไหงเลยครับ เกาะม้าเกาะนี้ ถ้าเกิดใครมาเที่ยว หรือมาพักผ่อนที่เกาะไหงก็ จะมีเรือทัวร์4เกาะนะครับ เพื่อจะ พาทุกคนมาดำน้ำนะครับ เกาะ มีเกาะ กระดานนะครับ ใกล้ๆเกาะมุก เกาะแหวน เกาะ เกาะไหงเนี่ยครับ เป็นจุดดำน้ำตื้น4เกาะนะครับ เกาะมุกก็ มีถ้ำมรกตนะครับ ส่วนดำน้ำลึกก็เกาะเชือกเกาะแหวนแล้วก็เนี่ยครับเกาะม้าครับ จุดนี้ก็จะมีปลาอยู่หลายชนิดนะครับ หากินร่วมกัน ปลาอมไข่ปลากระดี นะครับ พอส่องไฟแล้วจะเห็นตะกอนชัดมันก็ มากินกันครับ แล้วก็มีปลาสลิดหินจุดขาวๆตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ตรงนี้ก็มีปลามอเล่อยู่2ตัวนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนครูเราก็ ซนนะครับ เอามือไปแหย่มัน ผมละเสียวมันกัดเหลือเกิน อันนี้เป็นมอเล่ยักษ์นะครับ กลางวันก็จะหลบอยู่ตามรูเนี่ยครับ มันโตได้อีกนะครับไอตัวนี้วัยรุ่น จากนั้นฝูงกระพงเหลืองก็นำเราไปสู่หน้าผา ของเกาะม้านะครับข้างๆ เราก็ว่ายตามฝูงปลาไปครับ ในฝูงปลานี้ก็มีปลานกแก้วนะครับ ปลา นกแก้วที่ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ครับ หากินร่วมกันอยู่ครับ ฝูงใหญ่มากทีเดียว ผมพยายามซูมให้ดูนะครับว่ามีปลานกแก้วกินสาหร่ายอยู่ น้ำก็เริ่มขุ่นนะครับ มีตะกอน สวยทีเดียวครับ จากนั้นก็มาอยู่ตรงนี้ครับ เป็นการถ่ายรูปของ น้องที่ร่วมทริปด้วยกันนะครับนี่ครับ พยายามชี้ผมดูว่ามันมีนูดี้อยู่ นะตามรูปเลยครับ น่ารักทีเดียวตัวนี้ครับ เป็น ทากสีม่วงนะครับ ที่เขาถ่ายมาได้นะครับ ในการถ่ายครั้งนี้ก็จะเน้นนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ จะอยู่ตามพื้นทราย อันนี้ก็ ทากเปลือยชนิดหนึ่งครับ ทากปมครับแม่ เหลืองๆขาวๆ ตัวนี้เขาทาง คนที่ถ่ายรูปเขาก็จะคิดว่าเป็นทากสามัญประจำบ้านนะครับ จากนั้นเราก็มาเจอรอบเก่าอีกแล้ว มาดูข้างในมีปลาอะไรครับ ปลาที่เห็นก็คือปลาปลากระเป้าครับ ปลากระเป้าหนาม1ตัว แล้วก็ปลานกแก้วตัวใหญ่เลยครับ1ตัว กล้องผมกับกล้องแฟนก็จะแตกต่างกัน อันนี้เป็น GoPro 11 นะครับ ก็ภาพจะได้มุมกว้าง แต่ไม่มีไฟนะครับ ไฟก็ยังใช้ไฟธรรมชาติอยู่ เราก็ไม่ได้ช่วยมันนะครับรอบนี้ ก็คือเป็นของ ชาวประมงครับ ก็ไม่ได้เข้าไปช่วย ข้างในก็มีปลาสลิดนะครับ ปลานกแก้ว แล้วก็ปลาปักเป้าที่อยู่ข้างในครับ ผมพยายามฉายไฟครับ เดี๋ยวมาดูกล้องผมบ้างครับ พอมีไฟแล้วสีมันก็จะอย่างนี้ครับ มันก็สีออกจะสีแดงครับ จะน่ากลัวหน่อย แต่ก็จะเห็นชัด มันเหมาะกับการถ่ายรูปครับ จากนั้นเราก็มาตรงแท่นหินนี้ครับ ก็จะเห็นปลาหลายชนิดเลย ครูก็พยายามใช้พอยต์เขี่ย นะครับ ว่ามีก้อนหินอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ตัวอะไร สรุปแล้วก็เขี่ยให้สาวๆดูนะครับ มันเป็นปลาหินนะครับ นี่ครับ โอ้โห ปลาหิน ในกลุ่มปลาแมงป่องครับ นี่ครับ มันอยู่กันประมาณ2ตัวนะครับ คือธรรมชาติของมันก็จะพรางตัวนะครับ ตัวใหญ่สุดก็ประมาณ 35 เซนติเมตรเลยครับ ก็เพื่อดักเหยื่อ ตรงแท่นหินนี้ก็จะมีปลาปักเป้าครับ ก็มีปลาสิงโตเห็นไหมครับ ด้านมุมนั้นปลาสิงโต นะครับ ปลาหินอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ที่ครูใช้พอยต์ ปลาสิงโตก็ตกใจครับ ครูที่พาเรามาก็หาของเก่งครับ ปลาที่พรางตัวอยู่ก็เห็น นี่ครับ ปลาสิงโตหลบไปตรงนั้น แกก็พยายามใช้พอยต์แงะปลาหินนะครับ ให้เด็กๆดูครับ แกก็ส่องไฟไปที่ปลาการ์ตูนครับ เจ้าปลาปักเป้าก็ตื่นกลัวหนีครับ หนีมาทางนี้ นี่ครับ รอบๆนี้ก็ เจ้าปลาการ์ตูนกับดอกไม้ทะเลครับ ดอกไม้ทะเลนี่ก็ปลิวตามลมเลยนะครับ ก็รู้อยู่ว่าตรงนี้เป็นหัวเกาะนะครับ น้ำก็จะแรงครับ ถ่ายรูปก็จะยากมากครับ ต้องมือต้องคอยยึดไว้ เจ้าปลาการ์ตูนกับเจ้าปลาโดมิโนก็อาศัยอยู่ร่วมกันครับ โดมิโนก็ปลาสลิดหิน3จุดนะครับ อย่างที่บอกไป ว่าเขาจะมีจุดอยู่ข้างๆ2จุดแล้วก็ด้านหน้าอยู่จุดหนึ่งครับ เหมือนเป็นตาหลอกครับ จุดสีขาวๆ จากนั้นเราก็มาดูปลาหินอีกตัวหนึ่งที่ ในกล้องผมนะครับ ที่มีไฟส่องนะครับ จะดูความแตกต่างระหว่าง กล้องผมกับกล้องที่ใช้ไฟฉายนะครับ กล้องผมจะมีสโตปจะแรงหน่อยนะครับ จะแบบสีจะเห็นสีจริงนะครับ เห็นไหมครับ ก็ครูก็พยายามเขี่ยให้นักเรียนดู นี่ครับ เจ้าปลาหินนะครับ ไม่ใช่ปลากบพูดผิด ปลาหินนะครับ อยู่ในกลุ่มปลา แมงป่องนะครับ สโตนฟิชนะครับ มีหลายพันทีเดียว เจ้าปลาสิงโตนี่ก็ อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันครับ ปลาแมงป่อง ปลาสิงโตนะครับ อยู่ในตระกูลที่ใกล้เคียงกัน เจ้านี้ก็มาเล่นไฟครับ ผมก็ลองใช้แบบซูมดูนะครับ ดูเจ้าปลาการ์ตูนน้อยที่ ตัวนี้มันก็ ดอกไม้ทะเลนะครับ คือเขาไม่ได้อยู่กับที่นะครับ สมมุติตรงนี้ไม่พอใจเขาก็พยายามเดินหนี ปลาการ์ตูนก็จะไปด้วยครับ ปลาการ์ตูนก็จะเหมือนเป็นบ้านเขาครับ บ้านเขาเคลื่อนไปไหนเขาก็จะไปด้วย ผมก็จะ ดูตรงนี้นานหน่อยครับ เพราะว่ามันมีสัตว์หลายชนิดเลยครับ มีปลาหิน ปลาสิงโต ปลาการ์ตูน ปลา สลิดหิน3จุดนะครับ แต่พอส่องไฟไปมันก็จะไม่ค่อยธรรมชาติครับ แต่พอไม่ส่องไฟสีมันก็ จะจืดๆอย่างเงี้ยครับ เราวนมาดูปลาหินที่ครูเขี่ยลงมาครับ นี่ครับ นี่เป็นกล้องของน้องอุ้มนะครับ ไฟส่องไปก็ ครับมองไม่เห็นเลยครับ เพราะเขาพรางตัวแบบเป็นหินจริงๆครับ เขาจึงเรียกปลา stonefish นะครับ ปลา stonefish นี่มันก็อาศัยอยู่อินโดแปซิฟิกนะครับ จนถึงออสเตรเลียฟิลิปปินส์เลยนะครับ ส่วนตัวเล็กเขาก็จะเป็นแปลงปุ่มไม่เยอะเหมือนตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ก็เป็นปะการังที่ไม่ค่อยใช้แสงครับ สวยทีเดียวดอกสีเหลืองครับ ตัวนี้ก็ Sea Anemone นะครับ คือดอกไม้ทะเลฐานม่วงนะครับ ที่ผมบอกว่า ฐานมันจะม่วงนะครับ เป็นที่อยู่ของนีโม่ครับ นีโม่ที่นี่ก็จะเจอ 2,000 นะครับ ก็จะเป็น ส้มขาวปลาการ์ตูนส้มขาวกับ ปลา อย่างนี้ครับ ผมเข้าใจผิดว่ามันเป็นปลากระรอกครับไม่กลุ่มปลากระรอก แต่มันเป็นกลุ่มปลาทรายนะครับ มีขีดที่หน้า นะครับ ใช้ไฟฉายไป มันก็จะสาดตะกอนออกมานะครับ ครับ ที่นี่ก็เป็นปลาผีเสื้อ ผีเสื้อนกกระจิบครับ ก็เห็นตัวเดียวครับตัวนี้ไลน์นี้ พยายามฉายไฟเลาะไปทางหน้าผาครับ ก็ ขึ้นข้างบนก็จะซ้อนกับตัวปลา เจ้ากระพงเหลืองครับ ก็ตื่นกลัวทีเดียวครับ เพราะว่าปกติไฟเขาจะไม่ค่อยเอามาฉายตรงนี้ครับ เพราะน้ำมันขุ่น จะไปฉายน้ำใสๆแต่ลึกจะสวยกว่าครับ เมื่อเราฉายไปก็จะติดตะกอนครับ นี่ก็เป็นกระบังหา เราพยายามหาสัตว์ที่อยู่แถวนี้ครับ คือถ้าเกิดเป็นแถวอินโดนีเซียเราก็จะเห็นม้าน้ำปิกมี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นโพรงถ้ำครับ ผมก็ว่ายเข้าไป ก่อนเลยเพราะครูให้ว่ายเข้าไปครับ แกชี้นิ้วครับผมก็เลยนึกว่าแกให้ไป แต่แกคงจะบอกว่าตรงนี้ออกได้แต่ผมไปก่อนเลยครับ จากนั้นก็ไม่รอใครผมไปรออีกฝั่งหนึ่งของถ้ำแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เป็นกล้องของแฟนนะครับ ก็ ฉายให้ดูครับ ว่าเป็นโพรงถ้ำอย่างนี้ จะมีปลากระพงปลาอะไรว่ายสวนไปตรงนู้นแล้วครับเป็นถ้ำ จากนั้นก็เขาก็ดีใจกันมากครับเขาเจอ nurse shark ครับหรือปลาฉลาม ขี้เซาครับปลาฉลามแบบปลาฉลามทรายครับ พยายามซูมให้ดูครับ เนี่ยมันแอบอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ผมไม่เห็นนะครับแต่นี้เป็นกล้องของน้องอุ้ม ก็นะครับตัวใหญ่เหมือนกันครับ นอนกระดิกหนวดอยู่ครับ ก็มันเป็นปลาที่ออกหากินเวลากลางคืนครับ กลางวันเขาก็จะนอนอยู่อย่างนี้ครับ มีหลายพันธุ์นะครับ คือตอนเด็กๆเนี่ยตัวนี้ครับเขาจะเป็นลายแบบ สีขาวดำแบบม้าลายเลยครับ ขึ้นภาพไปดูครับ ก็อาศัยตั้งแต่อินโดแปซิฟิกยันถึงนู่นนะครับ Japan ประเทศญี่ปุ่นเลยครับตัวนี้ จากนั้นก็มาดูภาพของผมบ้างครับพอปิดไฟกับเปิดไฟก็ต่างกัน เราก็ว่าย ออกไปครับ ผ่าน ว่ายตามฝูงกระพงเหลืองไปครับ ปลากระพงเหลืองนะครับเขาเรียกอย่างว่า ปลากล้วยเหลืองหรือเปล่าครับไม่น่าใช่กระพงเหลืองก็กระพงเหลืองกล้วยเหลืองก็อีกอย่างหนึ่ง เนี่ยครับเป็นฝูงเป็นหมื่นตัวเลยครับ ว่ายอยู่ตรงกองหินเกาะม้าเนี่ยครับ ผมว่ายกลับมาฝั่งนี้แล้วครูก็พยายามฉายไฟว่าเขาอยู่ฝั่งนู้นกันครับ ผมก็มารอตรงจุดนี้ครับ ก็ น้ำแรงครับ การดำน้ำก็ต้อง รอกันด้วยครับ แต่ผมออกมาก่อนเลยก็นึกว่าเขาจะตามมาก็สักพักใหญ่ก็เกาะอยู่ตรงนี้ครับ ดูฝูงปลาข้างเหลืองไปครับ นี่ครับ ก็รออยู่พักใหญ่ครับ ดูฝูงปลาคางเหลืองไปนะครับ ก็เยอะทีเดียวครับ อันนี้เป็นกลุ่มปลาคางเหลืองแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังปลากล้วยอยู่เลย นะครับ ตรงนี้ก็น้ำแสงก็เริ่มส่งถึงแล้วครับ แล้วก็ไฟผมก็หมดแล้ว คือไฟมันใช้ได้ประมาณ 20 นาทีเองครับ ดังนั้น ผมเปิดตลอดเลยครับ ปกติก็ต้องปิด แล้วก็เปิดตอนฉาย นะครับ อนาคตต้องมีเป็นอุปกรณ์หนึ่งในการถ่ายรูปใต้น้ำนะครับ นะครับ ฝูงปลากระพง ปลากล้วย แล้วปลาคางเหลืองครับ 3 ชนิด นะครับ รวมฝูงกัน ด้านล่างก็เป็นดอกไม้ทะเลฐานม่วงครับ แล้วก็มีปลาการ์ตูนสกังครับ แถบขาวๆยาวๆ ที่เรียกสกังเพราะว่ามันเหมือนสกังสัตว์ตัวเหม็นๆในอเมริกานะครับ คือจะแตกต่างกันระหว่างปลาการ์ตูนสกังกับ ปลาการ์ตูนที่อยู่อ่าวไทยนะครับ ปลาการ์ตูนอ่าวไทยปลาอินเดียแดงครับ จะมีคาด ขาวๆแบบคนอินเดียแดงครับ เขาจะใช้แป้งฝุ่นขาวๆคาด นะครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ มีปลาอยู่ 3 ชนิดเลยครับ รวมฝูงด้วยกัน มีปลาคางเหลือง ปลากระพงเหลืองครับ แล้วก็ปลากล้วยนะครับ นู่นปลากล้วยอยู่ด้านบนนะครับ ปลากล้วยเหลือง จากนั้นก็อากาศก็ใกล้หมดแล้วครับ เราก็ทำ safety stop กันตรงนี้ครับ ก็จะเห็นเจ้า ปลาปักกระเป้ายักษ์ครับ ว่ายมาส่งแบบเงียบๆนะครับ แล้วก็ไกลๆก็คือปลากล้วยเหลืองครับ คือจุดนี้ก็ทำ safety stop โดยการจับหินไว้นะครับ เพราะน้ำค่อนข้างแรงครับ ก็บนยอดหินก็จะมีกระปังหาสีชมพูให้ดูนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ที่ มีปลาฝูงให้ดูครับ เป็นความสวยของเกาะม้า นะครับ แล้วก็ตีขาเบาๆวนนะครับ การทำ safety stop ก็คือ การเคลียร์ไนโตรเจนในเส้นเลือดครับ คือให้อยู่ในระดับประมาณ จากผิวน้ำประมาณ 3 เมตรนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็จะทำให้แบบว่าปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้ช่วงพักน้ำช่วงทำ safety stop เราก็ ยังดูปลาได้อยู่ครับ ปลาฝูงก็เยอะอยู่ นี่เป็นแสงธรรมชาตินะครับ ปลากล้วยเหลือง การดำน้ำที่เกาะม้านี่ครับ ก็ มีปลาฝูงเยอะมากครับ ส่วนสายนูดี้หรือส่วนสายตัวเล็กก็ ก็เป็นสวรรค์ของเขาเหมือนกันครับ การจะมาดูทั้ง landscape ทั้งแบบ สายตัวเล็กครับ ก็มาดำที่เกาะนี้ได้ครับ นักดำน้ำที่ชอบถ่ายรูป nudi ก็เจอ nudi หลายตัวเลยครับ คืออยู่ในเรือที่มาด้วยกันนะครับ แต่เขาสาย nudi แต่ของผมสายปลาครับ ก็จะพาทุกคนมาดูปลาว่ามีปลาอะไรบ้าง ก็จะเน้นเรื่องปลามากกว่าสัตว์เล็กๆ พวกทากนะครับ ก็จะเน้น อย่างกล้องนี้ก็เป็นกล้องกว้างครับ ก็จะเห็นทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งกองหิน กระปังหานะครับ นักดำน้ำ นะครับ นะครับกระปังหาก็มีหลายสีเลย สีส้ม สีเหลือง สีขาว สีชมพู ส่วนฟินสีเขียวเนี่ยครูเราครับ ครูสมคิดครับ ครูสมนึกพูดผิด <laughs> ครูสมนึกแกก็ขยันหาของครับ เราต้องเจอแกอีกหลายคลิปครับ เพราะว่าแกเป็นคนหาของให้เราดูนะครับ ทั้งหลายเกาะทั้งทริปนี้ครับ ทริปนี้ก็ดำน้ำรวมกัน หลายไดครับ10 กว่าไดเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็เป็นไดสุดท้ายของทริปนี้แล้วครับ เกาะม้าครับ ที่อยู่ใกล้เกาะไหงนะครับ ก็เราก็พยายามเก็บภาพให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นไดสุดท้ายของทริปนี้แล้ว แต่ก็จะเอาให้ทุกคนดูก่อนนะครับ เพราะว่าเรามี มุมกล้องทั้ง2กล้องเลยครับ จาก GoPro ด้วยแล้วก็จาก TG6 ด้วยครับ แล้วที่สำคัญวันนี้เรามีสโตรบครับ <laughs> แต่ว่าอย่างที่ใช้ไฟวิดีโอนะครับ ก็ เราใช้ไม่เป็นครับ ส่องไปก็ตะกอนสะท้อนออกมาเป็นหิมะเลยครับ เจ้าหลบไปเจ้าปลาหลบไปก็เป็นปลาเก๋าชนิดหนึ่งครับ กำปั่นทอง นะครับ เราก็มาเนี่ยครับ อยู่ตามผิวน้ำครับ คอยดู landscape เนี่ยครับ กระปังหาสวยมากเลยครับ สีส้มตรงนี้นะครับ ที่เกาะม้านะครับ ก็จะมีดำน้ำตื้นแล้วก็ดำน้ำลึกนะครับ นะครับ ฝูงปลาแบบ กล้วยเขียวก็มีกล้วยเหลืองก็มีนะครับ เมื่อกี้กล้วยเขียวผ่านไป ก็ปลาฝูงก็พวกปลาสลิด หินนะครับ หางเหลืองหางผิวนะครับ ปลาข้างเหลืองนะครับนี่ครับ รวมฝูงกัน คือตรงนี้เป็นหัวเกาะพอดีครับ แล้วก็มีเชือกโยงขึ้นไป เราก็ทำ safety stop กันตรงนี้ แล้วก็ ดูกระปังหาสีต่างๆไปด้วยครับ อย่างที่บอกครับ เป็นแหล่งดำน้ำตื้น และก็ดำน้ำลึก free dive อาจจะได้บ้างนะครับ เนี่ยครับปลาเจ้าปลากระพงเหลืองครับ ตัวเล็กๆเนี่ยครับ โดนไฟ strobe แล้วสีเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับปลาฝูงก็จะอาศัยอยู่ร่วมกัน นะครับ ก็มี ปลาหลายชนิดเลยนะครับ มีกลุ่มปลานกขุนทองนะครับปลานกขุนทอง เขียวพระอินทร์นะครับ แล้วก็ปลาสลิด หินหางพลิ้วนะครับ แล้วก็เจอปลาผีเสื้อ8ขีดนะครับ8ขีด นี่ปลาผีเสื้อคอขาวครับ อยู่รวมกัน อันนี้น่าจะเป็นคลิป ตั้งแต่ตอนไฟยังติดอยู่ครับ ก็เอามาให้ดูว่าตรงหินตรงหัวเกาะม้าเนี่ยว่าจะมีปลาฝูงอาศัยอยู่ เราใช้ไฟสู้กับไฟธรรมชาติครับ มันก็ได้ภาพประมาณนี้ครับ ด้านหลังก็ออกฟ้าด้านหน้าออกแดงๆนี่ครับเราก็มาซูมตรงนี้ครับ นะครับเจ้าตัวนี้ครับก็เจ้ามอเล่ครับ มอเล่ยักษ์ ก็ครั้งนี้ก็ การดำน้ำครั้งนี้ก็จุดสุดท้ายของเราก็คือเกาะม้านะครับ ซึ่ง บรรยากาศโดยทั่วไปก็เป็นปลาฝูงนะครับ แล้วก็ปลาตัวเล็กๆนะครับ การดำน้ำที่เกาะม้านะครับ ใครจะมาก็ต้องจัดรูทพิเศษนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เรือจะไม่มาที่นี่ครับ ก็จะไปที่น้ำใสๆมากกว่านะครับ จะไปเกาะลอก เกาะกระดานนะครับ เกาะมุกเกาะเชือกกันนะครับ เกาะรูทนี้ก็ต้องมาโดยตรงครับ ก็ขอขอบคุณครับที่รับชม การดำน้ำที่เกาะม้าครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับกับ ภาพเกาะม้า ที่ถ่ายเป็นช็อตๆให้ดูนะครับ นี้ก็สวัสดีครับ